สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับ ในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับเทศกาลลูกอมดาวล้วนๆเลยนะครับผมเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าเทศกาลลูกอมดาวในวันนี้นะ มีจี้หรือว่าตัวละครอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมส่วนราคาก็แพงหูฉีกเหมือนเดิมนะครับผมโอเคในร้านค้าลูกอมดาวนะครับผมเปิดมาเราก็จะเจอกับความเอนะครับผมของอีเวนต์นี้ก็คือเขาเอาลูกเต๋ามาขายในลูกอมดาว ซึ่งถามว่ามันดีไหม มันไม่ดีเลยนะครับผมจากปกติที่เราจะได้ลูกเต๋าจากการเสียเงิน 5 ล้านเพชร ถ้าเกิดว่าเราเลเวล100กว่าๆหรือว่า 300เนี่ยแหละมั้งอ่ะเราสามารถซื้อแบบเป็นเพชรเอ้ยเป็นทองได้ แล้วไม่ต้องเสียลูกอมดาวตั้ง20,000นะครับผมเพื่อลูกเต๋าใหม่เนาะโอ้โห บังคับสุดๆ แต่ถามว่าลูกเต๋าสวยไหม ลูกเต๋าสวยมากต้องซื้อแล้วไหมล่ะ ไม่ต้องก็ได้นะครับผม20,000โคตรแพงต่อไปนะครับผมรูนป้องกัน ผุดแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับผม 30% ราคา 70,000 ก็ถือว่าแพงนะครับผมกับเปอร์เซ็นต์อันน้อยนิดเปอร์เซ็นต์นี้เนาะ ต่อไปเป็นอัญมณี costume เทพีไนกี้นะครับผม150,000ถ้าเกิดว่าใครมีตำนานไนกี้อยู่แล้วนะครับผมอยากให้น้องโหดๆขึ้นก็หามาได้นะครับผมแนะนำเพราะว่า costume ไนกี้สวยมาก ต่อไปเป็นอัญมณีนะครับผม costume ของนักบินอวกาศสมัครเล่นเกรตานะครับผมอันนี้ก็ข้ามๆไปอ่ะดูก็รู้นะครับผมว่าอันไหนโหดกว่ากันเนาะดูจากราคานั่นเอง ต่อไปแสงแห่งตำนานแบบเลือกนะครับผมในนี้ก็จะมีเลือกอะไรบ้าง ไม่สามารถอย่างรู้ได้จริงๆนะครับผมกดดูบ่ได้เด้อ ต่อไปนะครับผมเป็นตัวละครแบบตำนานเลยนะครับผมไม่ต้องไปเติมหาตำนานที่ไหนอีกแล้ว เพราะว่าเขาจัดตำนานมาให้แล้วในราคา 140,000 ลูกอมดาวนะครับผมกับตำนานผีเสื้อสมุทรอุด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 แต่ใน meta นี้นะครับผมเป็น meta สลายสี ดังนั้นโปรดระวังกันด้วยล่ะน้องไม่ใช่ meta อีกต่อไปแล้วนะครับผมสำหรับสายวิกตอรี่ป้ายสีเนาะผีเสื้อสมุทรครับ ต่อไปเป็น EVO นะครับผมอันนี้ก็จะแตกต่างกันอยู่ที่ 40,000นะครับผมแสนเดียวก็เป็นเจ้าของผีเสื้อสมุทรได้ ต่อไปเป็นตำนานนักล่าวิญญาณไก่ทองนะครับผม120,000เนาะเหมือนจะเป็นตัวละครสายลมป่ะ ไม่เคยเห็นเลยนะครับผม แต่ถามว่าลุงมีไก่ทองไหม ก็มี ก็นั่นแหละ แล้วเขาไม่ขายแค่ตำนานเฉยๆหรอ เขาไม่ขายแค่ตำนานเฉยๆด้วยป่ะ แรงมาก ขายแบบตัวตำนานกับตัว EVO เลย ไม่ขายการ์ดตำนานนะครับผม ต่อไปเป็นตำนานเกรต้านะครับผมแสนเดียวเนาะอีโวเกต้านะครับผม70,000ตำนานไก่ทองนะครับผม ฮะ ตำนานไก่ทองกับตำนานนักล่าวิญญาณ ไก่ทอง ไม่เหมือนกันเหรอ ไม่เหมือนนะครับผม100,000นะครับผมอีโวไกรทอง 70,000เนาะอีโวเทพมารยูรังนะครับผม 60,000 มาได้ยังไงเนี่ย ลูเซียยังจะมีคนเล่นอยู่เหรออีโวผู้พิทักษ์ดวงดาวลูเซียนะครับผม 60,000 แล้วก็บูซัพพลายเคที่อีโว 50,000นะครับผมส่วนจี้ใหม่นะครับผมก็จะเป็นตุ๊กตาพิทักษ์โล่นะครับผม โอ้โหเป็นราคาที่แปลกมากทำไมไม่เอา 60,000 ไปเลยล่ะ 59,999 นะครับผมความสามารถก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันเพิ่มเข้ามาทางคูณ2และมีโอกาสอีก 45% นะครับผมที่จะวาร์ปไปยังพื้นที่ใดก็ได้ในแถวความสามารถโคตรเก่า แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส 65% ชาร์จโล่สามารถชาร์จสูงสุด2ขั้น ก็ยังไม่ใช่ super shield อยู่ดีเป็นโล่ธรรมดาที่ป้องกันเกือบทุกอย่างได้แต่ป้องกันการขังกรงไม่ได้นะครับผม อย่างต่อไปก็จะเป็นตุ๊กตาระเบิดนะครับก็ เมื่อเราก่อสร้างมีโอกาส 33% ย้ายไปยังพื้นที่ของฉันนะครับผมเติบโต 10% เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คมีโอกาส 50% ที่จะยิงระเบิดตามใจชอบไปยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม ก่อสร้างแล้ววาร์ปเหรอ มันเหมาะมากสำหรับตัวละครสายวิสายลมนะเนี่ย แล้วก็มีระเบิดตามใจชอบอีกเขาจะกันเขา victory ได้อีกเอ้ยอันนี้น่าสนใจนะครับผม skill ก็ไม่ได้เก่าอะไรมาก เนาะ บวกเติบโตตั้ง 10% เนี่ย ต่อไปนะครับโอ้อันนี้ทำไมกระโดดมาเป็นแสนเลยล่ะ dark รองเท้ายูนิคอร์น เมื่อตก landmark ไปยังมุมกับสร้างกับดักสปริงแล้วก็ กัน victory 3ความสามารถเหรอ มันเหมือนจะแพงเกินไปเนาะต้อง100,000นะ dark เกาะลอยฟ้าหลุมดำถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีความสามารถของเกาะลอยฟ้านะครับผมหาไว้สักอันหนึ่งซึ่ง 90,000 ก็ถือว่าแพงนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่มีลูกอมดาวก็ไม่ต้องก็ได้ ป้ายพื้นที่ต้องห้ามอันนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นเมนน้อง ยุนเอ้ย น้องชื่ออะไรอ่ะน้องดวงจันทร์อ่ะ ก็ต้องหาไว้นะครับผมน้องดวงจันทร์ต้องใช้แต่เดี๋ยวนี้มันมีบั๊กไม่ใช่หรอมันมีบั๊กที่ถ้าเกิดว่าน้องดวงจันทร์สร้างพื้นที่ดวงจันทร์อ่ะ มันจะไม่เห็นพระจันทร์ที่เมืองหลักก็คือไอ้พระจันทร์เมืองหลักมันจะหายไป ไม่สามารถลบพื้นที่ดวงจันทร์ได้โดยการซื้อเมืองอ่ะ ไม่รู้ว่าบั๊กนี้เขาแก้หรือยังเนาะ ที่ต่อไปนะครับผมหมวกฟาโรห์ปาระเบิด ทอยเต่าต่อ ถ้ามันเป็นการตกเมืองและทอยเต่าต่อมันน่าหามากแต่นี่เป็นการก่อสร้างในเมืองและทอยเต่าต่อ ซึ่งการ ตกเมืองและทอยเต่าต่อมันจะมาในอนาคตนะครับผม แต่ถ้ารีบก็ อ่านจากทอยต่อก็หาได้เนาะรองเท้า drop super dimension จี้สามัญประจำ ID นะครับผมถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีก็มีโอกาสก็หาเก็บไว้เด้อไม่ต้องเอาเวอร์ชัน dark ก็ได้นะครับผมเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะ อุปกรณ์เขียนแบบ double wing เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมมันมาเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย <laughs> ยังไม่หมดเลยเหรอ double wing ก็ก่อสร้างแล้วก็ทอยเบิลเยอะๆนะครับผมแล้วก็ทอยเบิลครบ3ครั้งไปยังพื้นที่ใดก็ได้อุปกรณ์เขียนแบบกับตา spy นะครับผมโคตรเก่าแต่ราคาตั้ง 60,000 น้ำยาลึกลับจระเข้นะครับผมฝ่ายตรงข้ามได้แลนด์มาร์คคุณและมาร์คตามนะครับผมป้องกัน debuff 65% อุ้ยทำไมความสามารถในการป้องกัน debuff ถึงได้ถูกขนาดนี้ 50,000 เองเหรอ อู้น่าแปลกนะครับผมจบแล้วสำหรับ จี้กับการ์ดพิเศษแล้วก็มี rune ตั้ง1อันเนี่ยลุงก็นึกว่าจะมี rune เยอะ ต่อไปก็จะเป็นของที่ถูกลงมาหน่อยนะครับผมแต่ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับผมเพชรทิชโลมิง 60,000 ดีดีเพื่อนซีสไปก้าไม่ใช่ 55,000 เพรียวมาลิ 55,000 เวสต้าโอ้โหเก่าแบบเก่ามาก 40,000 ตัวละครที่เก่าขนาดนั้นอะยังราคาแพงขนาดนี้คิดดู แล้วก็อีโวเบลนะครับผม 35,000 ต่อไปเป็นที่ข้างล่างนะครับผม คอราชาในประเทศ 60,000 อุปกรณ์เขียนแบบลาดตระเวนวาร์ป 50,000 โดรนินจา 40,000 โรราชาที่ถูกในประเทศ 40,000 บอร์ดเพชระเบิด 30,000 มีจอมบึ้ง 15,000 เนี่ยน่าซื้อมากเลย 15,000 มันถูก ถามว่าได้ใช้ประโยชน์ไหมไม่ มันถูกกว่าลูกเต่าเนี่ย 15,000 ปืนช้าง 10,000 แล้วก็เห็ดพิษเอ้ยลุงเปิดได้นี่ ลุงเปิดได้อันนี้ลุงเปิดได้ลุงเปิดได้จาก แพ็คที่ดีที่สุดคริสต์มาส 7,000 <laughs> แล้วก็อีนี่ เลยเหรอซูเปอร์ช้างค้าช้างนะครับผม 50,000 เอ้ยไม่ใช่สิ 5,000 แล้วลุงได้อะไรอีกอันอะ ลุงได้หมวกอะไรสักหนึ่งอย่างที่มันพ่นน้ำออกมาจากมุมได้ บัฟ แสง เกียรติยศทอย double นะครับผม 33% เดี๋ยวจะเกาะล้าง 85% แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกาะล้างของ map ใหม่ก็จะออกมาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เอามาทำไมเนี่ยแล้วก็ลูกอมดาวนะครับ อ๋อไม่ใช่ได้ลูกอมดาวนะแค่สุ่มแสงลูกอมดาวอ๋อ 10,000 แบบสุ่มโอเค ไม่มีแล้วล่ะ หมดแล้วเพียงเท่านี้นะครับ ท้าทายจี้ลูกอมดาว ตั๋วสุ่ม จี้เครื่องรางพิเศษ S บวก มีคำว่าอื่นๆไหม น่ากลัวนะกับคำว่าอื่นๆแต่ถามว่าถูกไหมก็คือถูกมากนะครับผม ถ้าดวงดีก็ได้ไปถ้าดวงไม่ดีก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันถูก นี่ก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีหมดละเพียงเท่านี้ อ๋อนี่ไงรูนที่เขาบอก นึกว่ามันอยู่ในร้านค้าลูกอมดาว อยู่ตรงนี้นะครับผมจ่ายเงินจุกๆไปเลยแต่ลุงยังคาใจอยู่เนี่ยทำไมต้อง เอามาขายในนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าคนมันไม่มีการหาลูกอมดาวมันไม่สามารถหาลูกอมดาวได้แล้วอะ เขาจะซื้อยังไง เข้าใจไหม GM ได้โปรดนำกลับคืนมาสู่การขายแบบทองนะครับผม เอ๊ะเริ่มรู้สึกแปลกๆไม่แปลกละปกติรู้ว่าทำไมเอ้ยได้ลูกอมดาวเยอะจัง ก็ไม่เยอะนะทีละ70จึ๊บ 20,000 ชุดการ์ด จึ๊บ ลูกบาศก์ทอง อ่าฮะ ไม่มีละป่ะ ไม่มีละหมดละดวงหมดนะครับผม กุญแจยังมีแหละแต่ดวงไม่มีละ โอเค แค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วนะครับผมอันนี้ก็กิจกรรมบิโกเหมือนเดิมนะครับผมอีเวนต์ก็มีประกาศบอกแค่นี้เอาแสงก็มีนี่นะ ร้านค้าลูกอมดาวเหรอ จริงเหรอ ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นขายเลย หลอกกันปะเนี่ย หลอกกันชัดๆอีเวนต์ เนี่ยไม่มีทำไมเขียนมามั่วๆอย่างนี้ครับผม GM ถ้ามีผมก็ว้าวละสิผมก็แบบอยากอัพตัวละครผมให้กลายเป็น ตัวละครตำนานอยู่นะ เนี่ยนี่โคตรแพงเลย โอเคไม่น่ามีนะครับผมก็อีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะคำถามก็คือ น่าหาหรือเปล่าคำตอบมันเป็นตัว meta แหละในสมัยเมื่อก่อนแต่ตอนเนี้ยเกมมันมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยมันมีการดึงสีองค์ดึงสีออกสลายสีนะครับผมอันนั้นก็คือ meta ใหม่ล่าสัตว์สุดๆถ้าเกิดว่าเรายังจะเล่นน้องตัวนี้อยู่ น้องผีเสื้อสมุทรเหรอลุงก็มีแหละนะแต่ว่า ลุงก็เล่นน้องไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เพราะว่าจี้ก็ไม่ได้ครบเท่าไหร่น้องก็เลยวิกไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ถ้าไปเจอพวกการป้ายสีก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> ช่างน่าเศร้าเหลือเกิน ส่วนเกต้าก็ สรุปก็คือไม่มีตัวไหนว้าวเลยนะครับผมไปจบๆไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขแล้วก็ตั้งใจกันหาลูกอมดาวเพื่อมาซื้อลูกเต๋าใหม่กันด้วยนะครับผมเพราะว่าเกมเศรษฐีการทอยแม่นคือสิ่งสำคัญที่สุดในการเล่นเพื่อชัยชนะของเรานะครับ จุ๊บๆ